สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีมังกร ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมังกรนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มีอุปสรรคตลอดทั้งเดือน ทำให้คุณปวดหัวมากเลยทีเดียวค่ะ แต่ยังดีคือไม่ได้ติดขัดมากถึงขนาดต้องหยุดชะงัก ยังไปได้เรื่อยๆแบบช้าๆ ภาระงานบางอย่างที่ไม่ใช่ของคุณโดยตรง คุณอาจจะต้องปฏิเสธบ้าง ไม่งั้นตัวคุณจะรับภาระหนัก ทำให้งานทั้งของคนอื่นไม่ดีและของตัวคุณเองก็แย่เช่นกันนะคะ การเงินของชาวราศีมังกรในเดือนเมษายน ในเดือนนี้ดวงการเงินค่อนข้างติดขัด รายจ่ายพอๆเดิมหรือมากกว่าเดิมเล็กน้อย แต่รายได้ลดลงทำให้การหมุนเงินเป็นไปอย่างฝืดเคือง และระวังการถูกหยิบยืมเงินจากคนรู้จัก ถ้าจะให้ยืมควรให้เท่าที่คุณไม่เดือดร้อนนะคะ ไม่ควรนำเงินไปลงทุนเพิ่มเติมเด็ดขาดในช่วงเดือนนี้ค่ะ ความรักคนมีคู่ของชาวราศีมังกรในเดือนเมษายน ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ได้มีโอกาสได้ใช้เวลาด้วยกันค่อนข้างเยอะ เติมความหวานให้กันทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่นตลอดทั้งเดือนค่ะ ความรักคนโสดของชาวราศีมังกรในเดือนเมษายน ในเดือนนี้คนโสดควรให้ความสำคัญกับเรื่องงานและเงินก่อนดีกว่านะคะ เพราะช่วงเดือนนี้ถ้ามีคนเข้ามาก็ไม่เหมาะสมกับคุณ เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณ แต่ถ้าคุณอยากเริ่มคุยกับใครควรคุยด้วยความมีสตินะคะ สุขภาพอยากให้ชาวราศีมังกรระวังเกี่ยวกับไข้หวัด หรือการมีปัญหาที่ดวงตา ถ้าชาวราศีมังกรได้มีโอกาสทำบุญ อยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างศาลาหรือโบสถ์นะคะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีมังกร ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ